วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในวงการรถหรูของญี่ปุ่น นั่นก็คือ Toyota Century 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี และการออกแบบที่หรูหรา และทันสมัยไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ภายนอกที่ดูสวยงาม หรือคุณสมบัติที่เพียบพร้อมไปด้วยความสะดวกสบายในการขับขี่วันนี้ในช่อง 20 Thailand Wiz เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota Century 2026 อย่างละเอียด ทั้งสเปคฟีเจอร์ และการออกแบบที่พัฒนาไปจากรุ่นก่อนอย่างไรบ้าง เมื่อพูดถึง Toyota Century รุ่นใหม่แน่นอนว่าเป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหรา และสะดวกสบาย ในการเดินทางภายนอกของรถจะมีความเป็นเอกลักษณ์ โดยการใช้เส้นสายที่เรียบหรูและกระจังหน้าที่มาพร้อมโลโก้ที่บ่งบอกถึงความพรีเมียมของแบรนด์ด้านหลังของรถมีการออกแบบที่สมดุลและดูดี นอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยที่ดูสวยงามและสมกับความหรูหราของรถยนต์นี้ ภายในห้องโดยสารนั้นมีการใช้วัสดุที่หรูหรา และคัดสรรมาอย่างดีเช่นหนังแท้คุณภาพสูง และวัสดุจากไม้ที่มีความสวยงามมีการติดตั้งจอแสดงผลขนาดใหญ่ เพื่อความสะดวกในการใช้งานและยังมีระบบเสียงที่มีคุณภาพสูง ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุด ในด้านเทคโนโลยี Toyota Century 2026 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครัน รวมถึงระบบช่วยการขับขี่ ในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับวัตถุรอบรถระบบเตือนการชน และระบบช่วยจอดที่ทำให้คุณสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัย และมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทำให้คุณสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายขึ้นระหว่างการขับขี่ สเปคของ Toyota Century 2026 ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถหรูในระดับสูง ด้วยเครื่องยนต์ที่มีความแรงและประหยัดน้ำมันขับขี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดจนระบบขับเคลื่อนที่เสถียรและรองรับการขับขี่ในทุกสภาพถนน สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง 20 Thailand Wiz ของเรานะครับ เพราะเราจะมีข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจมาให้ชมกันเรื่อยๆ อย่าพลาดนะครับ